อะไรนี่อลิสเธอทำไม่ได้เลยเหรอ สมองเธอมีไหม
ผมพยายามนะครับครูแต่ผมทำไม่ได้จริงๆครับ ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย หรือว่าเราจะสมองไม่ดีจริงๆ
เฮ้ยไอ้หนูทำไมยังไม่กลับบ้านนี่มันเย็นแล้วนะ
ถ้าผมทำการบ้านไม่เสร็จผมก็ไม่กลับครับ
ให้พี่ช่วยไหม
พี่ทำเป็นเหรอครับ
ไหนดูหน่อยสิ ง่ายว่ะ
โอ้โห ทำไมพี่เก่งจังอะครับ
พี่ไม่เก่งหรอกพี่แค่ชอบทำเลข
ฮะ ชอบทำ มันสนุกตรงไหนอะครับ